วัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอืมเดี๋ยวไปซองแล้ว
ฮะ
อย่ามาพี่อา
พบพอกันแล้วพี่น้องซ่องเอินพี่น้อง
อีแม่เขาทางหลังเจ้า
กินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยฝีมือเจ๊ดำ
โอ้ย
ไปหาทางเขามาเลย บ่มีทางเขาก็บ่กิน
อย่าไปอย่าไปนั่งรายได้ทั้งนั้นนะ
สวัสดีพี่น้อง
เอาคือเอายับออกอันนี้
ว้าย ผมยังบอกมันเลย
เตียงมันเชเอาอิงอันนี้ไว้
มันบ่อันนั้นดอกแม่
มันสิลง
เอายังเอายังอีไว้
โอ้กินแล้วกันกินแล้วกันจะว่า
นี่แต่มันกินหมดแล้วนี่
พักเก็บถากเด็ดเลย
จังว่าแหละ ก็ไปย่างกินบ่แล้วอะไรจังหาแนวให้ตาหนัง
อืมแซ่บ
จนนั้นก็สวยแซ่บๆแกงมันงุ้มหัวเสือนะ
ใช่อยู่แกงแม่งุมหัว
สวนดิ
มันสิลงทางขางนะตีนี่
บ่ลงแม่
แล้วเลยซะหน่อย ยังแต่ถาใช้แยงเท่านั้นบ่
อืม
แย่งจากมือได้
ดูนะ
ลุงไปปักโชง พ่อใหญ่ข้ามยังไปปักโชง
ตัวนี้ใหญ่มาก
สบายดีพี่น้อง
ทั้ง
มากใคร
ทั้งของเรานี่ใช่แล้วแล้วแล้วมาแต่มีแง่ง
คนนี้
เหลือแต่ตัวแต่งหน้า
ตัวสองอันนี้
น้องน้องไม่เท่าเองฝากแล้ว แต่กันหน้าดูได้เนี่ย
แต่ข้างหน้านั้นเราใส่อยู่นะ
ก้นหัว
โอ้ย
โอ้ได้ใส่ทางไหนได้ทางนั้น
บ่ได้ลงไปปานนั้นเลย
มุมมุมทางนั้นน้องทางไหนได้ทางทางหัว มันเหมาะกว่า
อันนั้นลงห้องมันเลิกไปแล้วมันบุกไปตา
ปลามันจะไปลงอยู่
เสียเวลาทม ทมให้เตือนอีก
กินเอาไว้ชูมือปลาตะเกาะ
แต่กล้องบ่กิน ยาจุบจับบ่อิ่ม
วันประมาณอย่าง มันก็บอกไปเวลงไป
กินมา
ไปเบิ่งหน้า
เบิ่งหญ้า
ไปเบิ่งเขาซุก
วันดีเหตุหน้าไปเบิ่งนะที่บ่าเหตุหน้า
ทางกันนะ
หญ้าก็บ่มี งามก็งูอยู่ในถุงนะ
พัดยังสายแดง โคตรงามเลย เขาไปแง่งกันเพียงแต่
พวกเบิ่งเขาดีๆนะได้เขาซ้ำพวกบ่เคยสนใจซ้ำ เวลาเห็ดนะ
ถามมาดูมันเคยลงไปเลาะบ่อน
ย่านแต่น้ำบ่พอแล้วตึงไว้ตึงไว้จนเขาเปื่อยทั้งลุ่มหู
ป้าบอกเคยอ่านไหนหน้ายุ่งเคยอ่านอะไร
เฮ็ดยังบ่เคยอ่านเลยนะปล่อยไปเลย
น้อย
นี่คือกัน
ไม่แล้วมันเขามันก็อันน่ะเองมัน
สามเดือน ไปย่ำมือแล้ว
เวลาอัดน้ำบัดพวกอันนั้นมันมา พวกที่คือพี่อะนะใบไม้ดำๆหน่อยๆมาเกาะใบยังมัน
มาจกขามาทาง
อันยังหูอยู่เนาะ
มันบ่ขึ้น เห็นแต่เขาใส่น้ำเต็มไหเต็มขั้นบ่เคยอัด
นี่คือกันนี่บอกเคยเลาะลงอันนำให้นำหน้า
เขามันงามกับพ่อ <laughs> ลำหมูกับพ่อมันบ่งามหมดเลยเอาปุ๋ยไปทื่นใส่
อีแม่คือได้หมักบวบว่ะ
ตาแล้วไปเป็นกี่ไม้
กินหมากกระทินอันช่องเสือปุ๊บปุ๊บหนึ่ง
มีแต่หานกับหาน
กินได้ กินยังกินได้อยู่ตัวหนึ่ง
ปลาโกคามกะ กินช่องเถื่อ เบิดเลย
บางแล้วได้งา
มึงเห่ามึงก็ส่งสัญญาณกูนะ ส่งจิตกูเนี่ยทางใดทางใด
มันตัดหญ้าสูงมันต่ำเป็นกลุ่ม
มาเห่าเขาจะเป็น
โอ้นอนเป็นอย่างนี้ เรียกเห่าอยู่ประคืน
เห่ากูมือมา
แล้วค่ะเขามาเป่าอี
บ่ เห่าไปเห่าปักเสื้อ
มาเห่ากูมือ
แม่
หืม
มาน่ะ
ที่สังเกตเห่าไปเห่าปักเสื้อตัวเดียว
เห็นไหม เห่ากูมืออยู่แถวนี้มาลาย
หืมกูน่ะเพื่อนเทิงมาเพื่อนบักวี่ก็เพื่อนเขา
อืม เอาไว้เห่าก็นั่นอยู่แต่ละมือเหรอ
ขั้นนั้นนี่ขั้นมาจุน่ะเห่านี่เพราะว่าอันนี้ปักเสื้อเห่าตัวเดียว ไปยืนงานเห่าอยู่หน้าแก้หัว
เมื่อคืนมันซินเลย
ไม่เจ้าสิตามใหม่
มันพอเลยไปเห่าอยู่แจหัวเฉพาะยังบ่ได้ยิน
จักแล้วบ่จักแล้ว
อ๋ออยู่ใจหัวมันก็ต้องได้ยินแม่ อืม
ได้ยิน
บทนี้แล้วห้าวพิมพ์อยู่พวก
ได้ยินเอาลิกแต่มันสงัดมันก็ได้ยิน มันเดิกแล้วมันก็สงัด
ทางพวกเขาบ่เฒ่าบน ก็เลยมายังเห่ากูมุกใจแท้เราอ่ะ
เออคือบ่ขึ้นมาเบิ่ง
เอามากระดาบไผ่อย่างคือมา ที่ว่าเขามาหลักงัวตึก
โอ้ย
อยากคำมันหลักงัวเธอ
เอาไปจูงแล้วว่าผูกคอนะ
ไปจะมาหลักไปเลย
ว่าผูกคอเห็นจูงไปด้วย เนาะ
จุงก็ไปงอกๆได้
จูงไปอยู่จะไปหอดสำใด ก็เลยแบบตั้งคืนตื่นไปเดี๋ยวก็แหลนกลับมาให้เจ้า
น่ะเข้าไปปล่อยเลี้ยงเฉย
หน้าร้องเอามาแล้ว
ลองลองไปไปนี่ตัวเดียวน่ะมันจะไปไปที่ไหนมันก็มา
เออห่างห้อง
อ้าวมันเหมือนเจ้าของอะครับว่า
กันบ่เห็นอีน่ะแล้วมันห้อง
เออคันเราไปเป็นขู่นะแม่
เฮาน่ะค่ะอีกระลองเฮาอย่างเงี้ยอันแต่ละคืนน่ะจนว่าสะเดอด
อีกรอบมันอยู่นอกหรืออยู่ใน
เขาป้ากระหลังเมื่อที่คงตึงถึงถึงว่าหากระดับไฟนอนผู้เดียวนั่นแล้ว
อยู่เนาะ
มาภาษาอะไรคือเมื่อไวแท้ว่ะ
เหยียบยากันยุ่งแต่ละมื้อเช้า
นี่เทียงไม่ใหญ่นะ
คือกับพากันเมื่อแต่คืนอยู่บ่อันเมื่อเช้านี่มาจะโมง
เจอคนน่ะแพทย์ลงมาน่ะคือเห็นรถสองสามคันพู
หก
ได้บ่
ได้ที่มันบ่มีบ่อนพาไป
หกคนใส่พูเนาะ
ได้กบอย่างก็พอแล้วเห็นอยู่กบอย่างเบิ่งเนาะ ว่า
ได้หลายอยู่สามบางเช้านะ
เบิ่งลายมันก็ได้เนาะ
ได้หลายอยู่สามบางเช้านะ
กบก็ได้ผลเป็นโลเลย คิดว่า โลไป
ผู้นะหาก็ใส่แล้วก็เจ้ายามได้สองรอบแล้ว แต่กบไม่ใส่มากินวนอยู่
ใจ โอ้ต้องงานกัน เออ
ไอ้ตันก็ไปน้ำเขา
บ่ใครอยู่
ตันน่ะจนบ่ไปน้ำหลายคน
เมื่อวานค่อยหมูขึ้นมาใส่หน้าบ่
มันหลายคืนแล้วเนาะ
ไม่โทรหาอ้ายว่าสิแบ่งไป
ได้อยู่ได้อยู่สองโลไป
จิตจิตน่ะ
ลงไป
ขนาดสิแบ่งให้อ้ายไปน้ำจักสี ไปพังห้วยพังนั้น มันจะสิบ่หลายแหน่
แต่มันบ่มีหมูใส่
คน คนสิลงห้วยก็ลง
มันบ่มีหมูใส่เลย
อย่างนั้น กันสิไปรุมเลยครับกันเลย
อยู่พุ่นนะมันอึดอีหลีได้แพท
ห้องหาไอ้ตุนอยู่
ได้อยู่สองโลไป
บ้านเขานะ
แล้วเจ้าไอ้ตุน
ไอ้เจ้า
ไอ้เบสเด้อได้ยินแต่เสียงเออห้วยลายได้ว่าเจ็ดแปดคน
ได้หลายอยู่คันนั้นคน
แล้วก็บ่ปาก
ก็บ้านเจ้านั่นแหละยังบ่
แล้วก็ตื่มกันเนาะเทื่อละโตสอง
อยู่น้องเจ้าแล้วว่ะ
ไผก็แม่
โตเว้ย
พอไอ้ตุนไปบ่อยู่ไอ้ตุน
ตะตุน
ไปยาม
มาหกคน
เนี่ยบ่อยู่แล้วตะนนจ้ะตะอบ
คือแบบ
อย่างเจ้าว่าก็บ่แห้ง
เนี่ยเขาตื่นแล้ววะ หลายคนปวดเนาะ
อืม
หลังออกไปป่าลึกๆ
เขายังดูโพดอย่างแล้วบอกเขาจะตื่นยังเขาตื่นนะ
เขาก็
อยู่นอกปะเยื่องอยู่นอกปะเยื่องติ
เออ มันเรื่องยังเขาว่า เออใส่เวลาเงี้ยงอย่างเงี้ยเนาะเงี้ยงรอบแรกแล้วกันเออเด็กจะไม่เงี้ยงจะเที่ยงคืน
เดี๋ยวคือบ่กินจ้ะ
ไม่มาอะไรเขาอย่างเมื่อกตีตีเลือกแล้วกันกู้เลย
อันนี้เราเอาอยู่ตลอดเนาะ
อืม
ก็ กำลังถือมากครับกลับขึ้นที่เก่า
ผู้พาที่เข้ามาน่ะ พาที่เข้าลงน่ะ
บ่แม่ อันแนวอันอิหยังเขาเอิ้นอันแนวอัน
พ่อสองคนอยู่นี้
ข้าวงัวน่ะมี
ไปบอกกับเจ้า
พี่ตัวหนึ่ง
ที่เข้าอยู่หาเด้อ
ไอ้มาน่ะสองคนน่ะนั่งขาอยู่เพียงนี้
มีตัวเดียว
อืมได้แต่ตองก็เข้าหนึ่งแต่ง่วยเอง
ตอนไอ้มาน่ะ นั่งอยู่เสียง
รูปพ่อกันจะเถื่อ
เนี่ย
เราต้องเออมันก็น้องค่ะ
กินเป็น
จะรับกันอยู่
โย มันคือสั่งถามแต่บาทนี้
ไอ้คนละที่บ่
อิหยังแม่
เข้างัว จะเห็ดปินอยู่ค่ะวะ
เป็นบอกบ่ใครทักมึง
บ่ตัวตัวทักแล้วนะซองอันผู้ จักไปทางใด
มันว่าอยู่ในกระลัง หาเบิ่งอยู่ในกระลังมันล่ะ
อืม
บอกหลายหนึ่ง
ใช้ตองข้อเลย
ใช้งวดตัวนี้
ก็แบบนี้
เออสัมพอ
ตัวไหนยังว่าไปหาแม่เฒ่าอ่ะนะ มีเฒ่ายังก็ กูละหายเอางัวเขาเขาเหาะไป มันไปชนเขางัวแล้ว งัวสิตายแล้ว จนหันใจสิบ่ได้แล้วยังบ่ปล่อยเสือก มันไปจับนะจับที่ยังเลยใหญ่ที่สุด
ผู้ใด
ไม่ใช่ลานเรา
ผู้จะช่วยนะ
อืมคือจอยสูง
ใครเธอ
ได้นะ
ไอ้เธอ
งัวสิตายเลย
เขาบ่เคยเนาะ
ว่าย จับผ้าได้กูก็แลกูปัดพันกูสักปูดคือครับ
เสือกนะพันเสือกมันนะ เพิ่นสิบ่เพิ่นผูกใส่เสือกจำ
บอ
มันก็ยก
ที่เรียนสอดเข้ามันไหม
เออ
เลยพัทละทัก กูเห็นก็ลอยแล้วไปเจอเพื่อนกูเกินแล้วแลนเอามาให้แล้วต่อ
ทำได้
เออแม่อีมอน
ครับมาหาผู้หาสิบบาท
ยังงัวตัวนี้ถ้ามันคุ้นจังอันงาน
ค่าเชือก
เนี่ย
ว่าเป็นงานนี่เนาะเขางัว
เปลี่ยนเชือกเลยมีแต่มีแต่มอนแล้วนะจับได้ผู้เดียว ไปเขาไก่ก็บ่ได้
ออกแม่พวกมัน
ที่เปลี่ยนกองข้อเลย สุด
มันค้ามันใหม่ลงมันบ่เปลี่ยนใจบ่
ไป
จองตัวตัวตัวหนึ่ง
ตัวใด
เอามึงว่า
เดือนนี้บ่ได้
เอามึงว่ากับมัน
ได้ดี
มึงว่ากับมันขึ้น
เบิดเวลาเลยตายอีเอินเลยสองหมื่น นี่ก็ลูก
พี่น้องเฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้ให้น้องกูจะเอาอะไรไปซื้อ
เมื่อที่ว่าน้อย
ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ สบายด
กูหาเช้าเอสี แม่ยืมนะพันหนึ่ง